สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป Random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป Random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันว่าคลิป Random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่เขาจะสื่อสารติดต่อมาหาคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ มันขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนค่ะ ไพ่มีขึ้นพลังงาน Six of Earth นะคะ Seven of Air นะคะ มีพลังงาน Page of Water ค่ะ เด็กถือถ้วย แล้วก็พลังงาน Three of Water นะคะ สามถ้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มันเป็นสเต็ปของ เอ่อ สามถ้วยเนี่ย มนคิดว่ามันน่าจะอยู่ในแง่มุมของการมี connection มีการเชื่อมต่อกันเนาะ ระหว่างกลุ่มเพื่อน หรือว่าคุณอาจจะได้เจอรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนนะคะ เริ่มต้นจาก เอ่อ การเป็นกัลยาณมิตรในชีวิต หรือว่าอาจจะมีเพื่อนชักพานำพาใครบางคนมาให้คุณแบบได้รู้จักก็ได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันมองว่าเป็นพลังงานที่ช่วงเวลานี้คุณน่าจะได้เจอสถานการณ์อะไรที่คุณออกไปทำ แอคทิวิตี้ อะไรใหม่ๆนะคะ ออกไปงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคมนะคะ แล้วก็ทำให้ได้เจอได้เจอผู้คนเพิ่มมากขึ้นเนาะ เป็นช่วงเวลาที่ที่คุณได้ได้มี เอ่อ connection กับผู้คนมากขึ้น ไม่ได้แบบเป็นช่วงที่แบบ โอ้โฮ เก็บตัวเงียบอยู่กับตัวเองเยอะๆ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจพลังงานขึ้น Page of Water นะคะ Open Heart นะ เปิดใจแบบเปิดรับใครบางคนเข้ามาในความรู้สึกของเรา เอ่อ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอกับสถานการณ์ของการถูกแทงข้างหลังหักหลังนะคะ หรือแบบอาจจะได้เจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามาก็ได้ มนว่าการที่คุณเปิดใจไม่ได้แบบเปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่าเหมือนเราเปิดด้วยความแบบระแวดระวัง เรายังมีความแบบระมัดระวังใจของตัวเองอยู่ด้วยว่า เออ มันจะไปในสเต็ปไหน ไปในทิศทางไหนนะคะ ทีนี้มนเห็นถึงพลังงานการแบบได้แชร์ริ่งมุมมองอะไรบางอย่างออกไป เออ ได้มีมุมมองของการแชร์ มุมมองของการเรียนรู้ ได้มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆในชีวิตช่วงนี้ แล้วก็มนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของการให้การรับ อืม มีความเท่าเทียมกันในเรื่องของการให้การรับในสิ่งต่างๆนะ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากได้คนที่มาเอาเปรียบซึ่งกันและกันประมาณนั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ใครที่จะสื่อสารมาถึงชาวธาตุดินค่ะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ มาดูกัน ใครที่จะสื่อสารมาถึงคุณ ไพ่ขึ้น Wheel of Fortune นะคะ มีพลังงานหนึ่งถ้วยจ้า The High Priestess นะคะ แปดเหรียญ แล้วก็ White Concealer ค่ะ อ่ะ ทีเนี้ยมันรู้สึกว่า เฮ้ย น่าจะเป็นคนที่เขาแบบอยากเรียนรู้ มีกระบวนการอยากเข้ามาเรียนรู้พลังงานความรู้สึกของคุณ อยากเข้ามาโฟกัสคุณ มีการที่แบบ เฮ้ย มันคือแง่มุมของ เจนจี High Priestess เนี่ย มนมองว่าเป็นในทิศทางของการมีเป้าหมาย มีทิศทางที่มันแบบว่ายังไม่แน่ชัด ยังไม่แน่นอนมาก คือตัวเขาอะ ถ้าคนภายนอก ภายนอกมองมารู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้ดูน่าค้นหา ดูมีเสน่ห์ ดูน่าสนใจ แต่ว่าเหมือนกับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเดาทางคนคนนี้ได้ยาก เดาทางคนคนนี้ได้ลำบาก แบบไม่รู้ว่าเขามีความคิดหรือพลังงานความรู้สึกไปในแง่มุมไหนที่มันไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่มันชัดเจนเนาะ ประมาณนั้น ทีนี้ในเวของสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะ มนคิดว่าอยู่ในจุดที่คุณเองก็รอจังหวะรอโอกาสอะไรบางอย่าง คนคนนี้นะ มนคิดว่าเขารอช่วงเวลาที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาบางอย่างอะที่มันจะแบบเฮ้ยจังหวะนี้แหละโอกาสนี้แหละก็จะเข้ามานะคะ หรือว่าตัวเขาในในช่วงเวลานี้มนคิดว่าน่าจะได้มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นและได้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเข้ามาโฟกัสที่พลังงานของตัวชาวธาตุดินมากยิ่งขึ้นเนาะ เขาน่าจะมีคุณสมบัติของอะไรที่ตรงสเปคตรงไทป์ อ่า ตรงใจของคุณนะคะ พลังงานหนึ่งถ้วย มีพลังงานในรูปแบบของ อะไรที่มันตรง type ตรงใจตรงสเปคนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเข้ามาโฟกัสที่ตัวคุณมากขึ้นเนาะ ในของพลังงานช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูกันว่า เออ แล้วการ take action ล่ะ จะติดต่อสื่อสารมายังไง จะมีการ take action มาถึงคุณในรูปแบบไหนนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นนะ มาดูซิพลังงานตรงนี้ การ take action ที่เกิดขึ้น หนึ่งเหรียญนะคะ มีพลังงานอัศวินถือดาบ Four of Fire นะคะ แล้วก็มีสองดาบค่ะ เป็นพลังงานที่มันแบบว่ามีความมั่นคงมั่นใจเนาะในแบบฉบับของตัวเอง แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาน่าจะสื่อสารมาในเรื่องของการอยากต่อยอด การอยากไปต่อ หรือการหยิบยื่นข้อเสนอทางความรักมาให้กับคุณนะคะ เป็นทางเลือกตัวเลือกในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะ เออ มาเป็นตัวเลือกทางเลือกให้กับตัวคุณนะ แล้วเพื่อให้มีแบบพลังงานในการที่จะได้ไปต่อในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เขาจะสื่อสารมาว่าเขาจะลุยนะ เขาจะสู้นะคะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่านะคะ แนวโน้มแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างคะ แนวโน้มและคำแนะนำจากไพ่นะ ไพ่ขึ้น Seven of Water นะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมา มีพลังงาน The Tower ฉะนั้นมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณแน่เลยแนวโน้มนะคะ มีเกณฑ์ในการได้ rebirth ตระหนักอะไรบางอย่างนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างเนาะ ไพ่ออกมาเตือนเหมือนกันในเรื่องของอีโก้ ความมั่นใจ ความเป็นตัวตนในแบบฉบับของตัวเอง คุณก็อาจจะต้องปรับให้มันอยู่ในโซนพลังงานที่มันพอดีหน่อยเนาะ เออ แบบไม่งั้นมันก็จะแบบ มีความที่มันจะเกิดความคอนฟลิกต์ได้ เกิดความขัดแย้งได้ เออ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าทิศทางของการเปลี่ยนแปลงจะนำคุณไปเจอกับใครในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ที่จะสื่อสารมา มาดูลัคนาราศีกัน ชาวสิงห์นะคะ มีชาวพฤษภค่ะ พฤษภซ้ำนะจ๊ะ แล้วก็กรกฎเนาะ คือไพ่ออกมาบอกเหมือนว่าถ้าคุณรับกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวเซอร์ไพรส์ตรงนี้มนคิดว่าจะเปิดโอกาสให้คนคนนี้เขาเป็นโอกาสทางเรื่องในความรักก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แค่รู้สึกว่าให้มันอยู่ใน way อยู่ใน step ที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณตระหนักแล้ว คิดมาดีแล้วเนาะ ให้แบบที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ในคลิปหน้าเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ อยากให้พลังงานดีๆอยู่กับคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย